ช่วงนี้ก็ถึงเทศกาลผลไม้ยอดฮิตที่ใครหลายคนรอคอยสำหรับหน้าทุเรียน ผลไม้ราคาแรงแต่อร่อยอย่าบอกใคร หลายคนก็ออกไปเดินตลาดจับจ่ายซื้อเองกับมือ บางคนก็สั่งออนไลน์เพื่อความสะดวก แต่งานนี้ซื้อขายออนไลน์ก็ระวังกันด้วยนะคะ ระวังเจอแจ็คพอตทุเรียนทิพย์เหมือนนักแสดงสาว ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์ที่สั่งทุเรียนจากคล้ายเพจดัง พอโอนเงินปุ๊บก็บล็อกหนีหายปั๊บ ก่อนจะรู้ว่าโดนเพจปลอมเข้าแล้ว ซึ่งก็ลอกเลียนแบบเพจจริงได้เป๊ะมากๆ ทำเอาสับสนกันเลยทีเดียว งานนี้สาวปุยฝ้ายก็รีบออกมาเตือนภัยเลย ไม่ได้กินแถมเสียความรู้สึกถึงกับลั่นว่าเลวมาก ไม่ได้แค้นอะไรแต่โกรธมากๆ
ทุเรียนหมอนทองระยองแท้ๆนี่ทุกคน จะบอกว่ารูปนี้โปรไฟล์นี้นะมีของจริงอยู่ด้วยแล้วก็มีของปลอมอยู่ด้วยและดิฉันโชคดีที่สุดที่ดิฉัน เจอของปลอมเลวมากเลวจริงๆโอนเงินเรียบร้อยแล้วนัดให้ส่งวันนี้นะคะแล้วมันก็บล็อกดิฉันเลยค่ะ เลวมากๆนะคะดิฉันก็เขียนไปว่าขอให้ผลกรรมตกถึง ไม่ได้แค้นอะไรมากหรอกแต่โกรธมากไม่ได้กินทุเรียนด้วย แต่คนอย่างดิฉันเนี่ยคือทุเรียน fever นะคะ ทุกคนคิดว่าดิฉันจะยอมแพ้เหรอคะ <laughs> ในเมื่อสั่งทางนี้สั่งออนไลน์แล้วมักจะเจอสิ่งนี้นะ ฉันก็จะไม่สั่งออนไลน์แล้วค่ะฉันจะไปเห็นกับตา ฉันไม่ยอมฉันจะไป
สงสารจังเลยนะคะ ทุเรียนก็อยากกิน แต่โดนสกัดดาวรุ่งด้วยมิจฉาชีพ ไม่น่ารักเลยนะคะล้อเล่นกับความไว้ใจของคนอื่นแบบนี้ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะกินทุเรียนอร่อย เชื่อถือได้ และคัดสรรมาเป็นอย่างดี ขอฝากทุเรียนอีจันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ สั่งกับเพจโดยตรง รับรองไม่เจอหลอกแน่นอนค่ะ